แม่เชฟนับถือทุกศาสนาเลยเป็นทั้ง พุทธก็เป็นคริสต์ก็เป็นมุสลิมก็เป็น เพราะว่าเชื่อว่า พระศาสดาสำคัญของโลกสอนให้ทุกคนเป็นคนดี พระองค์ทุกพระองค์สอนให้คนเป็นคนดียกเว้นมนุษย์เองที่ชั่วร้ายนะมนุษย์ใจบาปชั่วร้ายคิดว่า พระศาสดาไม่มีหรอกจะมาสอนให้คุณ เป็นคนเลวเนาะเพราะฉะนั้น อะไรดีดี ไม่เกี่ยวกับใครจะว่าไงศาสนาอะไรก็ดีหมดเพราะว่าไม่ใช่เคยไปเป็นมุสลิมก็เคยเป็นเนาะ พุทธก็เคยเป็นคริสต์ก็เคยเป็นสอนดีหมด แต่คนเนี่ยนะมาแปล คัมภีร์ ต่างๆไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง มันจึง fighting กันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรแล้วถ้าหากว่า ดีคือดี เลวคือเลวไม่เกี่ยวกับศาสนาหรือศาสนามันต้องดีอยู่แล้ว ศาสนาสำคัญของโลกดีทุกศาสนาล้วนแต่สอนให้คนเป็นคนดีแต่ว่ามนุษย์ แปลเจตนาของพระศาสดาผิดเพี้ยนมันก็เลยมีอะไรเพี้ยนเพี้ยนเยอะนะเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงบอกว่าจงอย่าเชื่อแม้แต่ตัวเราเอง จงเชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นะ ศาสนามุสลิมก็ทรงสอนว่า พระเจ้าก็สอนให้คนเป็นคนดีไม่ได้สอนให้คนชั่วร้ายแต่มนุษย์ มันแปล คำสอนเป็นอื่น ทำให้เกิดสงคราม เพราะฉะนั้นเราจะไปโทษศาสนาไม่ได้มันก็ต้องโทษตัวมึงเองไหมมึงเลวอ่ะคนอ่ะ มนุษย์อ่ะมันเลว คนเลวก็ได้ จบข่าว เพราะนั้นถ้าหากว่าเรื่องดีในโลกนี้ก็คือดี เพราะว่าเราจะบอกว่านั้นไม่ดีนี่ไม่ดีไม่จริงอ่ะดี ดีก็คือดีก็แค่นั้นมนุษย์ก็เกิดมาเหมือนกันนะดีก็คือดี แต่คำสอนหรือถิ่นที่อยู่หรือที่ไปที่มาของพระศาสดา เพราะถ้ามาจากอินเดียก็อย่างเราในพระพุทธองค์มาจากอินเดียก็จะสอนไปในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของกฎแห่งกรรม แต่ถ้าเป็น Jesus หรือพระเยซู ท่านก็เกิดมาในรางหญ้า ท่านก็เกิดมาสั่งสอนให้คน กลัวเรื่องบาป ถ้าเป็นศาสนาศาสนาอิสลาม ก็สอนไว้อย่างดีเลยว่า คุณและก็ชาญฉลาด ต้องเรียกว่าเขาสอนแบบยังไงอ่ะเป็นมหาอัจฉริยะของโลกเลยอ่ะ ถ้าเราแปลเจตนาดีๆคุณคิดดูเลยเราลองคิดถึงคำสอนของแต่ละศาสดาเลย ว่าเขาจะแฝงด้วยข้อคิดด้วยอะไรต่างๆนานา แล้วศาสนาพุทธเรามองไปวิทยาศาสตร์มันก็เป็นมองวิทยาศาสตร์แล้วทำไมว่าถ้าเป็นศาสนาพุทธทำไมเขาไม่ให้นอน หัวไปทางตะวันตกและเอาตีนไปทางตะวันออกสำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่นอกจากคนตาย เพราะว่า พระพุทธองค์ทรง เป็นมหาอัจฉริยะรู้ว่า โลกของเรามีขั้วลบกับขั้วบวกเหมือนแบตเตอรี่ ที่มี ลบกับบวกถ้าคุณหันหัวไปทางลบ พลังคุณจะหายหมดเลย เหมือนคุณใส่แบตเตอรี่ คุณเอาลบกับด้านกับบวก มันมีขั้วลบกับขั้วบวกในโลกของเราในที่ตะวันตกที่ตะวันออกมันมีลบกับบวก ตะวันออกมันเป็นบวก ตะวันตกมันเป็นลบ เพราะฉะนั้นเขาบอกห้ามนอนเอาคนตายเท่านั้นที่เอาหัวไปทางตะวันตกหรือเอาหัวไปทางใต้ เพราะนี่คือพระองค์ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพระองค์เป็นมหาอัจฉริยะ รู้ว่าขั้วโลกของเราเป็นสนามแม่เหล็ก ในปัจจุบันที่เราพิสูจน์ได้ว่าโอ้ หัวเราจะต้องไปถูกเหมือนแบตเตอรี่อะหัวเราอะบวกตีนเราลบอะถ้าคุณเอาตีนขึ้นไปทางหัวหัวไปทางตีนพลังคุณก็ไม่มี พลังเราก็จะไม่มีในการนอนก็ไม่สนิทเพราะฉะนั้น พระองค์จึงบอกเป็นในๆว่าไม่ควรทำอย่างนั้นไม่ควรทำอย่างนี้นะเอออันนี้ยกตัวอย่างนะเออเราสามารถหาคำตอบได้ในทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าศาสนาอะไรไม่ใช่เข้าโบสถ์อยู่อเมริกาไม่ใช่เข้าโบสถ์ อยู่อียิปต์ไม่ใช่เข้าสุเหร่ามาประเทศไทยเข้าวัดเออให้มันรู้ไปเอามันทุกศาสนาที่ เก็บคำสอนที่ดีไว้ ไม่เกี่ยวศาสนาไม่เกี่ยวศาสนาดีหมดคนหนึ่งเละไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจถึง ทุกอย่างที่สอนมันเป็นธรรมชาติ natural เพราะมนุษย์ก็เป็นมาจาก ดินน้ำลมไฟเช่นกันนะมันก็ไม่ได้เป็นอื่นเลยคุณในร่างกายของเรามีน้ำกี่ส่วนมีดินมีธาตุกี่ส่วน เสร็จแล้วทั้งตัวเราเอาไปขายได้ไม่เกินหกสิบบาท ทั้งตัวเราเนี่ยมีค่าแค่หกสิบบาท เอาน้ำเอาเอาอะไรไปขายเนี่ยไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เหลืออะไร เหลือชั่วดี แค่นั้นเองนะคะทุกท่านขา เมื่อเข้าใจธรรมะและเข้าใจธรรมชาติธรรมคือธรรมะและธรรมชาติชีวิตไม่ต้องทุกข์ตายเป็นตายจบข่าว